สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพจน์ธรรมภาเลิศ แพทย์อายุรกรรมเฉพาะทางประสาทวิทยาหรือทางด้านสมองนะครับ วันนี้ก็ ออกมาพูดเรื่องที่ฟังสบายๆนะครับ แล้วก็ ผู้ป่วยก็ชอบถามเหมือนกันนะครับ แล้วก็เข้าใจอยู่ว่าเมื่อก่อนตอนที่ กำลังเรียนแพทย์เนี่ย ช่วงแรกๆก็สงสัยเหมือนกันว่าหมอสองแผนกนี้เนี่ยทำหน้าที่ หรือรักษาโรคต่างกันอย่างไรนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงอันที่คิดว่า คนทั่วไปก็คงสงสัยว่าหมอสองแผนกนี้เนี่ย ทำงานหรือรักษาโรคต่างกันยังไงนะครับ อันแรกก็คือ จิตแพทย์นะครับ อันที่สองก็คือประสาทแพทย์นะครับ ตัวผมเองเนี่ยเป็นประสาทแพทย์นะครับ ไม่ได้เป็นจิตแพทย์นะครับ ฉะนั้น ฟังดูเนี่ย พอบอกว่าหมอรักษาโรคประสาทเนี่ย ทุกคนก็จะคิดว่าเอ๊ะ ประสาทแพทย์กับจิตแพทย์เนี่ย รักษาโรคเดียวกันหรือเปล่านะครับ จริงๆก็ต้องบอกว่าในทางการ เรียนและการ ดูแลผู้ป่วยเนี่ยก็แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ถ้าพูดในแง่ ง่ายๆครับก็คือ คุณหมอทางด้านจิตแพทย์เนี่ยก็ดูแลโรค ทางด้าน จิตใจนะครับ ที่ไม่ได้เป็นปัญหาจากโครงสร้างของสมองโดยตรงนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับ กลไกการทำงานนะครับที่ทำให้มีอาการหรือพฤติกรรมเนี่ย เปลี่ยนแปลงไปจากปกตินะครับ เช่นเครียดนะครับ มีความคิดฟุ้งซ่านนะครับ หรือว่า เศร้ากว่าปกตินะครับ อันนี้จะเป็นลักษณะเหมือน โครงสร้างของสมองเนี่ยปกติ แต่อาจจะมีสารเคมีในสมองเนี่ยบางอย่างทำงานผิดปกติ ทำให้หน้าที่การทำงานในเรื่องของฟังก์ชันเนี่ย ผิดปกติไปนะครับ ในแง่ของ ความเครียดนะครับ ความวิตกกังวลนะครับ การที่มีความคิด ฟุ้งซ่านมีความคิดที่ ผิดปกติ ไม่มีเรื่องไม่จริงโผล่ขึ้นมาในสมองนะครับ มีเรื่องที่คิดขึ้นเอง ไม่ใช่เรื่องที่เกิดขึ้นจริงขึ้นมาในสมอง หรือว่าเกิดการซึมเศร้านะครับ หดหู่ลักษณะเนี่ยครับ อันนี้เป็น โรคของทางด้านจิตแพทย์ดูแลนะครับ ส่วนทางด้านประสาทแพทย์เนี่ย จริงๆก็ไม่ได้ดูแล แค่เรื่องสมองนะครับ บางที แต่ไม่รู้จะแทนตัวเองว่ายังไง บางทีก็บอกว่าเป็นหมอสมองนะครับ แต่จริงๆเนี่ยประสาทแพทย์เนี่ยดูแลเรื่อง ระบบที่เกี่ยวกับ ประสาทวิทยาของร่างกายนะครับ ซึ่งก็ลาก รวมไปตั้งแต่สมองจนไปถึง ไขสันหลังรากประสาทนะครับ เส้นประสาทส่วนปลายแล้วก็กล้ามเนื้อนะครับ ก็เรียกว่า ทั้งระบบของโครงสร้างของสมองนะครับ ก็จะครอบคลุมถึงโรคที่เป็นลักษณะของ โครงสร้างนะครับหรือพวก anatomy ที่ผิดปกตินะครับมากกว่าทางด้านที่เป็นเรื่องหน้าที่การทำงานหรือ functional นะครับ เหมือนทางระบบจิตแพทย์นะครับคงถามว่าแล้วดูแล หมอประสาทแพทย์เนี่ยดูแลอะไรบ้างนะครับก็คือ ดูแลทั้ง โรคทางสมองครับอัลไซเมอร์พาร์กินสันหลอดเลือดตีบหลอดเลือดแตกนะครับ ลามลงมาที่โรคทางด้านไขสันหลังนะครับก็จะมีพวกโรคของ ทางด้านไขสันหลังเองนะครับพวก เขาเรียกว่าปลอกเส้นประสาทส่วนกลางอักเสบหรือปลอกเส้นประสาทส่วนกลางเนี่ย โดน โจมตีจากภูมิแพ้ตัวเองนะครับ ลามไปถึงโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง MG ALS ต่างๆที่เพิ่งพูดไปแล้วก็รวมทั้งพวกเส้นประสาทฝอยนะครับต่างๆด้วยนะครับอย่างเช่นชาปลายมือปลายเท้านะครับหรือว่าอ่อนแรงปลายมือปลายเท้าอ่อนแรงซีกใดซีกหนึ่ง ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายนะครับ ฉะนั้นจะเห็นว่า หมอทั้งสองแผนกเนี่ยทำงาน และดูแลคนไข้เนี่ยต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับงั้น ถ้ามาเจอ ทางด้าน ไหนที่เป็นนะครับก็ควรจะ ปรึกษาโรคให้ถูกแผนกนะครับเพราะว่า ก็มีเหมือนกันนะครับว่า บางโรคเนี่ยเราก็ดูแลด้วยกันนะครับอย่างเช่นโรค อัลไซเมอร์บางระยะเนี่ยก็มีอาการทาง จิตเวชร่วมด้วยได้ครับหรือว่าโรคความจำเสื่อมชนิดต่างๆเนี่ย ก็มีอาการทางสมองก่อนแล้วก็จะมีอาการทางจิตเวชตามมาด้วยเพราะฉะนั้นเป็นไปได้เหมือนกันว่าบางโรคเนี่ยจะมีการดูแลโดยหมอทั้งสองแผนก ดูแลรักษาร่วมกันนะครับ แต่ว่าบางภาวะเนี่ยก็ดูแลโดย หมอท่านใดท่านหนึ่งนะครับเป็นหลักนะครับ เช่นถ้าเป็นอาการพวก โรคซึมเศร้าครับวิตกกังวลนะครับหรือว่าอาการนอนไม่หลับแบบแท้ๆเลยเนี่ยจริงๆก็ควรจะพบจิตแพทย์นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามาทางด้านโรคหลอดเลือดตีบหลอดเลือดแตกพาร์กินสันอัลไซเมอร์ไมเกรนพวกนี้นะครับโรคปวดหัวเนี่ย ก็มาทางด้านหมอประสาทแพทย์นะครับหรือว่า หมอทางด้านประสาทวิทยาครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับว่า จริงๆก็เจอบ่อยว่ามี นัดมาแล้วนะครับก็ หมอก็ต้องส่งต่อไปให้จิตแพทย์ก็มีหรือจิตแพทย์ก็ต้องส่งต่อมาให้หมอสมอง อยู่ดีนะครับเพราะว่า มันเป็นคนละสโคปโรคกันหรือในบางกรณีเนี่ยตรวจทางด้านหมอสมองไประยะหนึ่งเป็นโรคอัลไซเมอร์เนี่ยพอเริ่มเข้าสู่ระยะ3ที่ผมเคยพูดไปเนี่ยก็จะเริ่มมีอาการทางจิตเวชขึ้นมา ก็จะต้องดูแลทั้งสองแผนกร่วมกันนะครับนั้นก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยครับว่า จิตแพทย์กับประสาทแพทย์นั้นทำงานต่างกันอย่างไรนะครับขอบคุณครับ